60 กว่าวัด ในจังหวัดนี้เองก็เกิดมีวัดต่างๆในเชียงใหม่ และเมืองใกล้เคียงเป็นจำนวนถึง 60 วัด ขอลาออกจากการปกครองของคณะสงฆ์ในเมืองนั้นๆแล้ว มาขอขึ้นกับครูบาศรีวิชัย นี่คือเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ที่ยากแก่การวินิจฉัยในวันนี้ได้ว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุใด ที่แน่นอนคือ ครูบาศรีวิชัยนั้นท่านมิได้เป็นภิกษุที่ใฝ่หาความยิ่งใหญ่ หรือสมณศักดิ์ใดๆ ทั้งสิ้น ดังนั้นจึงเป็นการแน่นอนว่า ท่านคงมิได้ไปชักชวนหรือยุยงให้วัดต่างๆ เหล่านั้นกระด้างกระเดื่องต่อการปกครอง ตามพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองคณะสงฆ์ หรือพูดง่ายๆก็คือกฎหมายพระนั่นเอง ดังนั้นการที่เจ้าอาวาสและพระลูกวัดถึง 60 กว่าวัด ขอลาออกจากการปกครองของคณะสงฆ์แต่เดิม โดยขอมาขึ้นกับครูบาศรีวิชัยแทนนั้น ย่อมเป็นไปด้วยความเห็นดีเห็นงามของพระภิกษุเหล่านั้น ซึ่งครูบาศรีวิชัยอาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้ เรื่องความศรัทธานั้นเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้ ไม่ว่ายุคใดสมัยใดทั้งสิ้น ความศรัทธาย่อมเกิดขึ้นแก่หัวใจของแต่ละคน ผู้หนึ่งผู้ใดจะไปบังคับก็ไม่ได้เช่นกัน เมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น และฝ่ายบ้านเมืองของเชียงใหม่ และคณะสงฆ์ก็ทนดูต่อไปอีกไม่ได้ ครูบาศรีวิชัยจึงถูกสอบสวนความผิดทันที นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2478 ซึ่งขณะนั้นครูบาศรีวิชัยจำพรรษาอยู่ที่วัดสิงห์เชียงใหม่ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการไต่สวนความผิดครั้งยิ่งใหญ่ของครูบาศรีวิชัย โดยมีพระยาอนุบาลพายัพกิจ ข้าหลวงประจำจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมฟังการสอบสวนอยู่ด้วย ความผิดของครูบาศรีวิชัยครั้งนี้มีหลายข้อคือ 1. ฝ่าฝืนการปกครองคณะสงฆ์ตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองคณะสงฆ์ 2. ตั้งตัวเป็นผู้ปกครองหัววัด เจ้าอาวาสของวัดต่างๆ เอง 3. ก่อสร้างบูรณสถานที่ต่างๆ โดยไม่ได้รับอนุญาต นี่คือความผิดฉกรรจ์ 3 ข้อที่คณะสงฆ์เชียงใหม่ สอบสวนครูบาศรีวิชัยที่วัดสิงห์ แต่ครูบาศรีวิชัยปฏิเสธทุกข้อ ว่ามิได้ทำเช่นนั้นจริงเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เห็นว่า เกินกำลังที่จะสอบสวนครูบาศรีวิชัยที่วัดสิงห์โดยลำพังได้จึงทำหนังสือถึงเจ้าคณะมณฑลแจ้งเรื่องราวข้ออธิกรณ์ของครูบาศรีวิชัยให้ทราบ พร้อมกับขอส่งครูบาศรีวิชัย ลงไปให้มหาเถรสมาคมในกรุงเทพ สอบสวนเอาความผิดต่อไป เจ้าคณะมณฑลจึงส่งเรื่องทั้งหมดลงมา ยังมหาเถรสมาคม กรุงเทพ เพื่อวินิจฉัยสั่งการต่อไป ในระหว่างที่ครูบาศรีวิชัยถูกสอบสวน จากคณะสงฆ์เชียงใหม่ คราวนี้เป็นเรื่องอื้อฉาวมาก เพราะตอนนั้นครูบาศรีวิชัยกำลังมีชื่อเสียงเลื่องลือเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ในฐานะที่ท่านเองเพิ่งจะเป็นประธานในการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพสำเร็จ มาไม่ทันจะครบขวบปีชาวเมืองเชียงใหม่ และหัวเมืองใกล้เคียงจึงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันไปในแง่ที่ว่า เจ้าคณะเมืองเชียงใหม่อิจฉาครูบาศรีวิชัยที่มีชื่อเสียงมาก เป็นที่เคารพศรัทธาของคนเมืองยิ่งกว่าภิกษุรูปใดๆในเมืองเชียงใหม่ จึงหาเรื่องใส่ร้ายครูบาศรีวิชัยให้เสียชื่อเสียง เพราะท่านที่ทุกคนได้เห็นแก่ตานั้น ครูบาศรีวิชัยก็เป็นเพียงภิกษุธรรมดารูปหนึ่งที่ถือสันโดษ ไม่ฉันอาหารที่มีเนื้อสัตว์ไม่สูบบุหรี่ หรืออมเมี่ยงแม้แต่อาหารก็ฉันเพียงวันละมื้อ พอประทังชีวิต และไม่สะสมทรัพย์สินอะไรไว้เป็นส่วนตัวเลย นับได้ว่าน่าเห็นใจเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างยิ่ง เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น จะเท็จจริงประการใดก็ตาม แต่ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องเข้ามาจัดการให้รู้แน่ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เจ้าอาวาส60 วัด ขอลาออกจากการปกครอง หันมาขอเข้ากับคณะของครูบาศรีวิชัยนั้น ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่จะปล่อยปละละเลยได้ เพราะตามข่าวที่ปรากฏนั้นพูดกันถึงขั้นที่ว่า ครูบาศรีวิชัยได้ออกใบสุทธิ ให้แก่เจ้าอาวาสวัดต่างๆ เหล่านั้นต่างหากจากใบแต่งตั้งของเจ้าคณะจังหวัด โดยใบสุทธิที่ครูบาศรีวิชัยออกให้นั้นมีรูปหัวเสือเป็นสำคัญ เพราะครูบาศรีวิชัยเกิดปีขาน สิ่งเหล่านี้ถึงจะเป็นข่าวลือก็เป็นสิ่งที่เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ และทางฝ่ายบ้านเมืองจะต้องเข้ามาสอบสวนหาความจริง จึงนับเป็นเรื่องผู้สนใจศึกษาค้นคว้าเรื่องราวของครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งลานาไทยควรจะกระทำใจเป็นกลางพิจารณาเหตุผล ด้วยความสุขุมรอบคอบอย่างยิ่ง เพราะบารมีครูบาศรีวิชัยนั้นไม่ต้องเสริมแต่งก็มีมากมายล้นฟ้าอยู่แล้ว ชาวเมืองเชียงใหม่และสานุศิษย์จำนวนมากที่ทราบข่าวว่า ครูบาศรีวิชัยถูกสอบสวน และกำลังรอวินิจฉัยจากมหาเถรสมาคมในกรุงเทพว่าจะทำประการใดต่อไปนั้น ต่างก็มารอฟังข่าวอยู่ที่วัดสิงห์เป็นจำนวนมาก บ้างก็ห่วงใยอาจารย์ของตนว่าจะถูกกลั่นแกล้งทำร้ายจนถึงขั้นมีการอยู่เวรยามกันเลยทีเดียว ตลอดเวลานั้น ครูบาศรีวิชัยคงอยู่ของท่านอย่างปกติ ส่งเข้ากรุงเทพ แล้วปลายเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2478 นั่นเอง มหาเถรสมาคม ก็มีหนังสือถึงคณะมณฑลพายัพว่า ขอให้ส่งตัวครูบาศรีวิชัยไปกรุงเทพ เพื่อรับการอบรมพระราชบัญญัติลักษณะปกครองคณะสงฆ์ฉบับใหม่ ให้รู้แจ่มแจ้งชัดอีกทีหนึ่ง พร้อมกับจะได้ทำการไต่สวนข้ออธิกรณ์ที่ ครูบาศรีวิชัย ถูกกล่าวหาด้วยทั้งนี้มหาเถรสมาคมได้กำหนดวันเดินทางของครูบาศรีวิชัยมาด้วย นั่นคือให้ครูบาศรีวิชัยไปกรุงเทพ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2478 ข่าวนี้เสมือนหนึ่งลูกระเบิดตกลงไปในกลางใจเมืองเชียงใหม่ คนเมืองจำนวนนับพันนับหมื่น ต่างพากันไปหาครูบาศรีวิชัยที่วัดพระสิงห์ อย่างมืดฟ้ามัวดิน ราวกับมีเทศกาลงานไปหลวงที่วัดนั้น ต่างพากันไปแสดงความเห็นอกเห็นใจครูบาศรีวิชัย สานุศิษย์ส่วนหนึ่งที่เป็นหนุ่มฉกรรจ์ก็ฮึดฮัด แสดงอาการไม่พอใจที่คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ เป็นต้นเหตุให้ครูบาศรีวิชัยต้องไปรับการอบรมและสอบสวนที่กรุงเทพ กล่าวได้ว่านี่สร้างความวุ่นวายชุลมุนไปทั่วนครเชียงใหม่ทีเดียว ทางฝ่ายครูบาเทิมเจ้าอาวาสวัดแสนฝาง ท่านก็บอกกับใครๆว่านี่เป็นเพราะฤกษ์สร้างทางขึ้นดอยสุเทพที่ท่านทักท้วงไว้แท้ๆทีเดียว ครูบาศรีวิชัยไม่เชื่อถึงได้เกิดเหตุเช่นนี้ แต่สำหรับครูบาศรีวิชัยท่านไม่ได้ว่าอะไร พอถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2478 ท่านก็ไปขึ้นรถไฟที่สถานีเชียงใหม่เข้ากรุงเทพ ตามคำสั่งของมหาเถรสมาคม โดยมีประชาชนนับหมื่นๆคนไปส่งท่านที่สถานีรถไฟและมีสานุศิษย์ติดตามมาด้วยไม่น้อย ครูบาศรีวิชัยไปกรุงเทพ แล้ว แทนที่เหตุการณ์ในเชียงใหม่จะดีขึ้น กลับเลวลงกว่าเดิมเพราะผู้คนส่วนใหญ่ไม่พอใจ ทำทีว่าจะเกิดเหตุร้ายจนกระทั่งทางราชการจังหวัดเชียงใหม่ โดยพระยาอนุบาลพยัพกิจข้าหลวงเมืองเชียงใหม่ต้องออกแถลงการชี้แจงกับประชาชน นับเป็นเรื่องที่น่าประหลาดอย่างยิ่ง ที่พระภิกษุธรรมดาธรรมดาองค์เดียวทำให้จังหวัดถึงกับออกแถลงการชี้แจงให้ประชาชนทราบ เพื่อป้องกันมิให้เมืองเชียงใหม่ลุกเป็นไฟ เพราะบุคคลที่เคารพศรัทธาในครูบาศรีวิชัย ข้าหลวงจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกแถลงการให้ประชาชนชาวเชียงใหม่ทราบว่า ครูบาศรีวิชัยเดินทางไปกรุงเทพ ตามคำสั่งของมหาเถรสมาคม โดยออกแถลงการมีใจความสั้นๆในฉบับที่หนึ่ง หลังจากที่ครูบาศรีวิชัยไปแล้วได้ไม่กี่วัน แต่แถลงการฉบับที่หนึ่งนั้นแทนที่จะทำให้ชาวจังหวัดเชียงใหม่สงบ กลับมีทีท่าว่าจะวิจารณ์ไปในทางเสื่อมเสียแก่คณะสงฆ์เชียงใหม่มากขึ้น เหตุการณ์ไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น พระยาอนุบาลพยัพกิจจึงออกแถลงการณ์เป็นฉบับที่สองเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2478 อธิบายเหตุผลต่างๆ ที่ครูบาศรีวิชัยต้องไปรับการอบรมและสอบสวนที่กรุงเทพ แถลงการของพระยาอนุบาลพยัพกิจ ซึ่งออกมาอย่างราชการฉบับนี้คือสิ่งที่บอกอย่างเด่นชัดว่า เมื่อครูบาศรีวิชัยถูกส่งตัวลงไปกรุงเทพ ครั้งนี้ได้เกิดความแตกแยกขึ้น ระหว่างคนเมืองเชียงใหม่ที่ศรัทธาครูบาศรีวิชัย กับคณะสงฆ์เชียงใหม่อย่างรุนแรง จนถึงกับมีเรื่องเล่าว่า ชาวเมืองเชียงใหม่จำนวนไม่น้อยถึงกับเลิกทำบุญที่วัด ซึ่งเจ้าคณะเชียงใหม่จำพรรษาอยู่ ทั้งๆที่ปกติคนเมืองเชียงใหม่ จะเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์กันทุกวันพระก็ตาม นี่เป็นสิ่งแสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นรุนแรงมากทีเดียว หลังแถลงการฉบับที่สองของพระยาอนุบาลพยัพกิจออกมาแล้ว ดูเหมือนเรื่องร้ายๆค่อยหย่อนคลาย เหมือนชาวเชียงใหม่ได้คิด ว่าไม่ควรที่จะทำตัวเช่นนั้นอีกต่อไป เพราะถึงจะเคารพครูบาศรีวิชัยเพียงไหนก็ตาม ก็ไม่ควรประท้วงแก่คณะสงฆ์ของเชียงใหม่ถึงเพียงนี้ซึ่งนับว่าเป็นบาปอย่างหนึ่ง ทางด้านครูบาศรีวิชัยเมื่อเดินทางมาถึงกรุงเทพ ในวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2478 ก็มาพักอยู่ที่วัดเบญจมบพิตรเหมือนเช่นครั้งแรกที่ท่านถูกส่งตัวมารับการสอบสวน แต่สำหรับการถูกข้ออธิการครั้งที่สองนี้ ข้อหารู้สึกจะรุนแรงกว่าคราวแรก ครั้งแรกนั้นชื่อเสียงของครูบาศรีวิชัยยังไม่เป็นที่รู้จักนัก แต่สำหรับคราวนี้ชื่อเสียงของท่านเป็นที่รู้จักแพร่หลายมาก เรื่องการสอบสวนครูบาศรีวิชัยจึงเป็นที่สนใจของคนกรุงเทพด้วย ข่าวการสอบสวนครูบาศรีวิชัย หายเงียบไปนานกว่า 3 เดือน เป็นเหตุให้ชาวเชียงใหม่และลำพูนเล่าลือเรื่องนี้กันขึ้นมาอีก หลังจากที่สงบไปพักหนึ่งชาวเชียงใหม่ และลำพูนอยากรู้ข่าวคืบหน้าว่าสอบสวนกันไปถึงไหนแล้ว ทำไมครูบาศรีวิชัยจึงยังไม่กลับสู่เชียงใหม่ หรือลำพูนเสียที คณะสงฆ์แถลง เมื่อข่าวเกิดขึ้นก็ย่อมมีผู้ลือไปต่างๆ นานา จนกระทั่งในที่สุดเจ้าคณะอำเภอมณฑลพายัพคือ พระธรรมโกษาจารย์ก็ต้องออกแถลงการเกี่ยวกับการสอบสวนครูบาศรีวิชัย ชี้แจงให้ประชาชนทราบซึ่งนับเป็นแถลงการจากฝ่ายสงฆ์ที่สืบเนื่องมาจากแถลงการของทางราชการจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีใจความว่า พระศรีวิชัยยังมีความเข้าใจผิดอยู่ จะยอมให้กลับมาโดยที่ยังมีความเข้าใจผิดอย่างนี้ท่าทีจะเกิดความไม่สงบดังที่เคยเป็นมาแล้ว เพราะฉะนั้นทางที่จะยอมให้พระศรีวิชัยกลับ จะต้องพร้อมด้วย3ประการคือ 1. พระศรีวิชัยจะต้องได้เซ็นคำปฏิญาณให้คณะสงฆ์ไว้เป็นหลักฐาน 2. มีพฤติการเป็นที่ไว้วางใจคณะสงฆ์ 3. พระสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนสมัครอยู่ในความปกครองของคณะสงฆ์โดยเรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนในจังหวัดอื่นๆ คณะสงฆ์จักได้ดำเนินการโดยระเบียบเดียวกันต่อไป เพื่อผ่อนผันยอมเพียงเรียบร้อยดีในสองจังหวัดก่อน ก็โดยกรุณาแก่พระศรีวิชัยที่จะมีโอกาสกลับขึ้นมาได้เร็ว ขอพระสงฆ์สามเณรและพุทธมากะทั้งหลายจงทราบตามพฤติการ นี้อย่าหลงเชื่อไปตามทางอันหามูลความจริงมิได้ เมื่อประสงค์จะร่วมบำเพ็ญทานกุศลกับพระศรีวิชัย ก็ตั้งอยู่ในความสงบ เมื่อคณะสงฆ์เห็นเหตุสามประการเรียบร้อยแล้ว ก็จะให้พระศรีวิชัยกลับมาหาท่านทั้งหลายเอง โดยไม่ต้องร้องขออย่างใดเลย ในตอนท้ายของคำแถลงการของพระธรรมโกษาจารย์ เจ้าคณะมณฑลพายัพ มีรายละเอียดคำปฏิญาณที่คณะสงฆ์ขอให้ครูบาศรีวิชัยลงนามรับทราบ และให้คำมั่นสัญญาว่าจะปฏิบัติตนตามนั้น มีรายละเอียดดังนี้ คำมั่นที่พระศรีวิชัยต้องรับรองไว้ต่อคณะสงฆ์ว่าจะปฏิบัติตามคือ 1. จะปฏิบัติต่อพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองสงฆ์และอาณัติของสงฆ์ทุกประการเช่น ก็จะยื่นบัญชีการสำรวจบัญชีกลางปีต่อคณะสงฆ์ตามลำดับชั้น ขอการบรรพชาอุปสมบทจะต้องได้รับอนุญาตของเจ้าคณะแขวง และให้ถืออุปัชฌาย์ที่คณะสงฆ์แต่งตั้งแล้ว ให้บรรพชาอุปสมบทได้ โดยวิธีที่คณะสงฆ์ปฏิบัติอยู่ ขอเมื่ออุปสมบทแล้วจะต้องมีหนังสือสุทธิอันชอบด้วยระเบียบการคณะสงฆ์จะออกหนังสือสุทธิอย่างอื่นไม่ได้ งองานปฏิสังขรณ์ก่อสร้างสิ่งถาวรวัตถุต่างๆ จะต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ 2. จะช่วยเหลือในการก่อสร้างสถานที่เล่าเรียนเพื่อให้กุลบุตรกุลธิดาได้เข้าศึกษาเล่าเรียน ตามพระราชบัญญัติประถมศึกษา และช่วยสนับสนุนขอร้องประชาชนให้เห็นประโยชน์ของการศึกษา 3. จะช่วยเหลือให้การศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมของพระภิกษุสามเณรและศิษย์วัดจัดการตามพระราชบัญญัติและอาณัติสงฆ์ 4. จะช่วยเหลือว่ากล่าวตักเตือน เจ้าอาวาสพระภิกษุสามเณรในวัดต่างๆ ให้เชื่อคำแนะนำและคำสั่งสอนของคณะสงฆ์หรือทางราชการอันชอบด้วยราชการ หากจะพิจารณาคำมั่นหรือคำปฏิญญา ซึ่งคณะสงฆ์ต้องการให้ครูบาศรีวิชัยลงนาม และรับปฏิบัติแล้วจึงจะอนุญาตให้เดินทางกลับแดนมาตุภูมิได้นั้น จะพบว่ามีอยู่หลายตอนที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญและบารมีของครูบาศรีวิชัยที่มีต่อประชาชนชาวภาคเหนือ และมีต่อพระภิกษุสามเณรอีกจำนวนมาก ซึ่งต่างเคารพเชื่อฟังแต่ครูบาศรีวิชัยเพียงองค์เดียว โดยไม่ยอมเชื่อฟังคณะสงฆ์ของเชียงใหม่ และลำพูนเลย ในคำมั่นข้อ 2 และข้อ 3 นั้นเป็นคำขอร้อง จากคณะสงฆ์เชียงใหม่โดยแท้ เพราะในระยะนั้นย่อมเป็นที่ประจักษ์กันแล้วว่า ครูบาศรีวิชัยนั้นชนะใจทั้งชาวบ้านทั้งพระ ถ้าครูบาศรีวิชัยช่วยก่อสร้างสถานศึกษาเล่าเรียนให้เด็กๆ ชาวภาคเหนือได้เข้าเรียนระดับประถมศึกษาแล้วก็ย่อมมีผู้ร่วมมือ และส่งบุตรหลานเข้าเรียนหนังสือเป็นจำนวนมาก ส่วนในข้อ 3 นั้นหากครูบาศรีวิชัยให้ความร่วมมือโดยแนะนำภิกษุสามเณรทั้งหลาย ให้เล่าเรียนศึกษาพระปริยัติธรรมแล้ว ก็ย่อมมีภิกษุและสามเณรเชื่อถือ หันมาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมกันมากขึ้น แทนที่จะถือสันโดษตามครูบาศรีวิชัย ในคำมั่นข้อที่ 4 นี้เอง ที่แสดงถึงบารมีอันยิ่งใหญ่ของครูบาศรีวิชัย โดยแท้เพราะในฐานะที่ ครูบาศรีวิชัยเป็นเพียงพระลูกวัดธรรมดาธรรมดาองค์หนึ่ง ซึ่งไม่มีสมณศักดิ์แต่อย่างใดๆ ทั้งสิ้นแต่คณะสงฆ์ของเชียงใหม่ก็ให้ความสำคัญ ถึงขั้นให้ครูบาศรีวิชัยช่วยเหลือว่ากล่าวตักเตือนเจ้าอาวาสและภิกษุสามเณรในวัดต่างๆ เพื่อให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองสงฆ์คำมั่นข้อนี้ชี้ให้เห็นเด่นชัดอีกประการหนึ่งว่า ในสมัยนั้น คงจะเกิดความแตกแยกระหว่างสงฆ์ขึ้นไม่น้อยทีเดียว เพราะมีผู้หันมาขอขึ้นกับครูบาศรีวิชัย แทนที่จะขึ้นกับการปกครองตามลักษณะปกครองสงฆ์ที่ถูกต้อง และผู้เดียวที่จะสามารถประสานรอยร้าวนั้นได้ ก็คือครูบาศรีวิชัยนั่นเอง ศึกพระ ครูบาศรีวิชัยจะยอมรับคำมั่นนี้หรือไม่ แต่ระหว่างการสอบสวนครูบาศรีวิชัยที่กรุงเทพนั้น คณะสงฆ์เชียงใหม่ก็เปิดการสอบสวนภิกษุเจ้าอาวาสต่างๆ ที่ขอลาออกจากคณะสงฆ์มาขึ้นกับครูบาศรีวิชัยถึงขั้นมีการสึก เจ้าอาวาสหลายต่อหลายวัดการสอบสวน เจ้าอาวาสวัดต่างๆ กว่า 60 วัดในเชียงใหม่และลำพูนนี้ เป็นเหตุให้มีเจ้าอาวาสหลายวัดถูกจับสึก เพราะไม่ยอมรับที่จะเข้ามาอยู่ในความปกครองของคณะสงฆ์ยืนยันจะขอขึ้นกับครูบาศรีวิชัยต่อไป เจ้าอาวาสบางวัดก็หนีไปจากวัดเฉยๆ ไม่ยอมให้การกับคณะสงฆ์เชียงใหม่ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2478 ระหว่างที่ครูบาศรีวิชัยอยู่ในกรุงเทพ อันนับเป็นเหตุการณ์สำคัญที่คณะสงฆ์เกิดการแตกแยกกันขึ้นอย่างขนาดใหญ่ ในหัวเมืองพายัพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เชียงใหม่ และลำพูนกันมาอีกหลายเดือน ตลอดระยะเวลาที่ครูบาศรีวิชัยถูกส่งไปอบรมและสอบสวนที่กรุงเทพ ต้องบันทึกด้วยความเป็นธรรมว่า พระเณรในวัดถูกสึกทั้งวัดก็มีเช่นวัดพระบาทยังหวีด และวัดทุงตูม หรือที่คนเมืองออกสำเนียงเป็น ทุ่งตุ๋มซึ่งพระเณรในวัดทั้งสองนี้ล้วนเคารพนับถือ และศรัทธาในครูบาศรีวิชัยเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะครูบาศรีวิชัยเป็นผู้บวชพระ และเณรทั้งสองวัดนี้ทั้งหมดอีกด้วย มาคิดพิจารณากันในวันนี้ว่า ถ้าในสมัยที่ครูบาศรีวิชัยยังมีชีวิตอยู่ ทางคณะสงฆ์ทั้งเมืองเชียงใหม่และลำพูน จะใช้ครูบาศรีวิชัยให้ถูกทางแล้ว ก็เชื่อว่าพระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นอีกมากทีเดียว เช่น ออกตราตั้งให้ครูบาศรีวิชัยเป็นพระอุปัชฌาย์เพื่อที่จะสามารถบวชพระเณรได้โดยไม่ผิดพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองคณะสงฆ์อีกต่อไป ก็คงจะมีผู้ศรัทธาในครูบาศรีวิชัย พากันมาบวชกับครูบาศรีวิชัยอีกมากมายนัก ในด้านการสอบสวน และอบรมครูบาศรีวิชัยที่วัดเบญจมบพิตรกรุงเทพนั้น ภายหลังจากที่ได้มีการอบรมสอบสวนกันนานหลายเดือน ครูบาศรีวิชัย ก็ยอมลงนามในคำมั่น4ข้อที่เจ้าคณะมณฑลพายัพได้กำหนดขึ้นและยอมรับที่จะปฏิบัติตามนั้นทุกอย่างไม่ขัดขืนอะไร ให้เป็นความผิดพระราชบัญญัติ และการปกครองคณะสงฆ์อีกต่อไป เมื่อครูบาศรีวิชัยลงนามในคำมั่นแล้ว ก็อยู่รับการอบรมศึกษาเกี่ยวกับพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองคณะสงฆ์อีกระยะหนึ่ง แล้วจึงได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับสู่มาตุภูมิ ครูบาศรีวิชัย ถูกนำมาอบรมสอบสวนในกรุงเทพครั้งที่สองนี้เป็นระยะยาวนานถึง 6 เดือน 17 วันเต็มๆท่านจึงได้รับอนุญาตให้กลับภาคเหนือได้ วันนั้นตรงกับวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2479 คือ วันที่ครูบาศรีวิชัยกำหนดจะไปถึงลำพูนแผ่นดินเกิดของท่าน อมตวาจา หลวงศรีประกาศ ชาญวิทยาภัย ผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนหน้าที่ท่านจะเดินทางกลับสู่ลำพูนครั้งนี้ ได้มีผู้มาเยี่ยมเยือนถามข่าวคราวของท่านที่วัดเบญจมบพิตรเป็นจำนวนมาก รวมทั้งหลวงศรีประกาศผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่ด้วย การที่หลวงศรีประกาศมาหาครูบาศรีวิชัยอยู่เสมอก็เพราะอยากจะชวนท่านกลับไปจำพรรษาที่เชียงใหม่ เพื่อช่วยงานสร้างทางขึ้นดอยสุเทพ อันสำเร็จเรียบร้อยในขั้นแรกแล้วนั้นให้ถาวรยิ่งขึ้น โดยเฉพาะทางขึ้นดอยสุเทพนี้ยังขาดสะพานข้ามห้วยแก้ว ซึ่งไม่ทนทานถาวร เพราะที่ถูกแล้วจะต้องสร้างเป็นสะพานคอนกรีตถาวร อันจะต้องใช้เงินสำหรับสร้างสะพานนี้ถึง 6,000 บาท ซึ่งไม่ใช่เป็นจำนวนเงินเล็กน้อยเลยในเวลานั้น แต่ครูบาศรีวิชัยยังคงยืนยันอย่างหนักแน่นกับหลวงศรีประกาศว่า ตราบใดที่สายน้ำปิงไม่ไหลคืน ท่านจะไม่เหยียบแผ่นดินเชียงใหม่อีก สาเหตุของการกล่าวอมตวาจาของ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนี้พอจะสรุปสาเหตุได้อย่างสั้นๆ ตามที่ได้เขียนไว้ในประวัติครูบา อินตาธนขนโทวัดวังทองจังหวัดลำพูนไว้ดังนี้ เมื่อการก่อสร้างได้สำเร็จลุล่วงได้เพียง 10 วันครูบาศรีวิชัย ก็ถูกคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองของเชียงใหม่นำโดยเจ้าคุณโพธิรังสีบารมีสารธิการ พระศรีโหม อดีตเจ้าคณะเชียงใหม่ ตั้งข้อกล่าวหาครูบาศรีวิชัยหลายข้อหา เช่นทำให้พระสังฆาธิการเมืองเชียงใหม่จำนวน 6 วัดไม่ยอมขึ้นตรงกับการปกครองคณะสงฆ์จังหวัด และเป็นพระอุปัชฌาย์เถื่อน โดยบวชให้พระพิชัย ครูบาพิชัยขาวปี เมื่อเกิดเรื่องครูบาศรีวิชัยได้ติดต่อให้เหนือหัวมหาอำมาตย์โทเจ้าหลวงแก้วนวรัตน์และหลวงศรีประกาศช่วยเข้าชี้แจงเหตุผลกับเจ้าคุณโพธิรังสี แต่ท่านทั้งสองไม่ยอมมาพบครูบา ทั้งที่ท่านสองเป็นผู้นิมนต์ให้ครูบามาช่วยแผ่บารมีในการบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถานหลายแห่งในจังหวัดเชียงใหม่โดยแท้ ปล่อยให้ครูบาท่านถูกกล่าวหาแต่ข้างเดียว จนได้ถูกควบคุมตัวไปยังจังหวัดลำพูน ครูบาศรีวิชัยลั่นอมตวาจา หลังจากที่ครูบาศรีวิชัยต้องถูกสอบสวน และพบว่าครูบาศรีวิชัยพ้นข้อกล่าวหาทั้งหมด หลวงศรีประกาศท่านเดิม ได้มากราบเรียนขอนิมนต์ครูบาศรีวิชัยไปช่วยงานปฏิสังขรณ์สถานที่สำคัญในเมืองเชียงใหม่ ซึ่งท่านให้เหตุผลว่าชาวเชียงใหม่ต้องขอพึ่งบารมีครูบาอีกมากในการนั้นๆ แต่ครูบาศรีวิชัยได้บอกปฏิเสธ และเป็นต้นเหตุให้ท่านต้องกล่าวอมตวาจาว่า ตราบใดที่แม่น้ำปิงไม่ไหลย้อนขึ้นเหนือ จะไม่ขอเหยียบย่างเข้าแผ่นดินเมืองเชียงใหม่อีก อันนับเป็นอมตวาจาของท่านประโยคหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งคำพูดนี้ส่งผลสะท้อนให้เห็นถึงความมหัศจรรย์อย่างยิ่งของครูบาศรีวิชัย ภายหลังที่ท่านมรณภาพไปแล้ว นั่นคือเมื่อครูบาศรีวิชัยกลับไปสู่บ้านเกิดของท่านครั้งนี้แล้วนั้น ท่านไม่เคยเหยียบแผ่นดินเมืองเชียงใหม่อีกเลย จนถึงแก่มรณภาพในเวลา2 ปีต่อมา เพราะแม่น้ำปิงย่อมไม่ไหลคืนกลับแน่ๆ แต่ทว่าเสมือนหนึ่งปาฏิหาริย์ เพราะต่อมาเมื่อมีการสร้างอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนำไปประดิษฐาน ณ เชิงดอยสุเทพเชียงใหม่ทางต้นถนนที่จะขึ้นพระบรมธาตุดอยสุเทพนั้น ในวันที่ทำพิธีอัญเชิญรูปหล่อครูบาศรีวิชัยไปประดิษฐานที่เชิงดอยสุเทพนั้น แม่น้ำปิงได้ไหลคืนกลับไปเชียงใหม่จริงๆ วันนั้นเป็นวันแรกที่ครูบาศรีวิชัยกลับไปเหยียบแผ่นดินเชียงใหม่ แม้ว่าจะเป็นเพียงรูปหล่อที่ไร้วิญญาณก็ตาม สายน้ำปิงไหลคืนกลับไปสู่เชียงใหม่ได้อย่างไร ท่านอาจจะสงสัยและเห็นว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่สายน้ำจะไหลย้อนทวนกลับไปหาต้นน้ำ ขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนั่นคือเมื่อมีการสร้างเขื่อนภูมิพลเก็บกักน้ำขึ้นที่จังหวัดตากนั้น อ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนกว้างใหญ่ไพศาลนักส่วนหนึ่ง ก็คือบริเวณแม่น้ำปิงที่ไหลลงใต้ก็กลับไหลเอ่อขึ้นท่วมท้นถึงเขตจังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอฮอด วันที่สายน้ำปิงเอ่อถึงอำเภอฮอดนั้น คือวันที่มีการอัญเชิญรูปหล่ออนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยไปประดิษฐาน เหตุที่เกิดขึ้นนี้อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ถ้าหากว่านำมาคิดพิจารณาอย่างละเอียดแล้ว จะพบว่าคำพูดของครูบาศรีวิชัยคือ อมตวาจาที่แสนศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เพราะท่านได้กลับไปเหยียบแผ่นดินเชียงใหม่อีกครั้งในวันที่สายน้ำปิงไหลกลับขึ้นเชียงใหม่ อย่างที่ท่านพูดไว้ไม่มีผิด ครูบาเจ้าศรีวิชัยมรณภาพเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2481 เทียบปัจจุบันคือต้นปีพุทธศักราช 2482 ที่วัดบ้านปางอำเภอลี้จังหวัดลำพูน สิริอายุได้ 60 ปี หลังจากมรณภาพได้ตั้งศพไว้ที่วัดบ้านปาง เป็นเวลา1 ปีก่อน จะเคลื่อนย้ายไปตั้งบำเพ็ญกุศล ที่วัดจามเทวีจังหวัดลำพูน และได้รับพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2489 พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา การเผยแพร่เพื่อเป็นความรู้ในที่นี้ โดยมีเจตนาเพื่อเป็นเครื่องสักการบูชาและส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้วันนี้และทุกๆวันเป็นวันดีๆนะครับ